สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับ เจอกันวันจันทร์แบบนี้ครับ แน่นอนว่าเป็นช่วงของคดีที่อยากเล่านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่พยายามทำลงอย่างสม่ำเสมอเนาะถ้าไม่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัด หรือว่าไม่ได้ติดงานจนมากเกินไปเนี่ยยังไงเรามาเจอกันทุกวันจันทร์แบบนี้แน่นอนนะครับ ก็ฝากกันด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่แฮมด้วยพี่แฮมตั้งใจนะว่าปีนี้อยากจะได้สัก 20,000 subscribe นะครับซึ่งตอนนี้ วันที่อัดเนี่ยอยู่ราวๆ 17,000 ไปปลายๆแล้วครับก็อีก 2,000 คนเท่านั้นเองเนาะช่วยพี่แฮมหน่อยนะครับ 2,000 กว่าคนสำหรับช่วงนี้ครับต้องบอกว่าโอ้โหฝนตกหนักมากนะครับในช่วงที่พี่แฮมอัดเนี่ยเมื่อวานนี้ขับรถนะครับจากที่หนึ่งมายังที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหยังก็อยู่ในพายุฝนครับคือมองข้างหน้าเนี่ยแทบไม่เห็นเลยก็เรียกว่ารถเนี่ยต้องเปิดเป็นไฟกระพริบนะครับเพื่อให้เห็นว่าข้างหน้าเป็นยังไงโอ้โหตกหนักมากๆเลยนะครับยังไงเพื่อนๆที่ต้องสัญจรไปมาหรือว่าต้องอยู่บ้านเนี่ยก็ระวังทั้งเรื่องของการเดินทางเนาะแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับยังไงด้วยความเป็นห่วงอยากให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพที่ดีสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับต้องบอกว่ามีความคล้ายคลึงกับคดีคดีหนึ่งในเมืองไทยซึ่งเป็นคดีที่คนไทยทุกคนเนี่ยรู้แล้วก็พูดถึงกันมาอย่างมากเลยเนาะในช่วงก่อนจริงๆมีคนนะครับอยากให้พี่แฮมเนี่ยเล่าเรื่องคดีของคุณแตงโมด้วยเนาะซึ่งพี่แฮมก็ขออนุญาตนะครับยังไม่อยากจะเล่าเรื่องราวนี้เพราะว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่เยอะแล้วก็อาจจะไปทำให้กระทบกระเทือนกับจิตใจคนอื่นรวมถึงข้อมูลต่างๆครับที่นำมาเล่าเนี่ยมันมีหลากหลายข้อมูลซึ่งเราไม่รู้เลยนะว่าข้อมูลไหนจริงเท็จอย่างไรดังนั้นจนกว่าทุกอย่างจะไขกระจ่างนะครับพี่แฮมเชื่อว่าหลายๆช่องเนี่ยไม่มีใครกล้าเอามาเล่าแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยคดีที่คล้ายกันมากๆเลยพี่แฮมไปเจอคดีหนึ่งมีความคล้ายกันมากๆเลยคือคดีที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้แต่ก่อนที่จะไปเล่าก็ต้องพูดเหมือนเดิมครับว่าผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองเรามาถอดบทเรียนที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเราแล้วก็คนที่เรารักครับน้องๆอายุต่ำกว่า18ปีตอนนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะว่ามันก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นรวมถึงมันมีเรื่องของสารเสพติดด้วยนะครับดังนั้นมีคุณพ่อคุณแม่อยู่เนี่ยจะยิ่งช่วยสอนเราเนาะคือเราอ่ะฟังก็คงจะเข้าใจอยู่แล้วแหละแต่ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ช่วยให้คำตักเตือนหรือว่าผู้ปกครองที่มีอายุมากกว่าให้คำสอนเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นครับ เอาล่ะถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนะครับมาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่าเรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในเมืองโบฟอร์ดครับรัฐเซาท์แคโรไลนาสหรัฐอเมริกาได้มีหญิงสาวครับอายุแค่19ปีเท่านั้นเองเนาะเธอชื่อว่า มอลลี่บรีชครับมอลลี่เนี่ยเธอจบการศึกษาจากโรงเรียนที่ชื่อว่าเวสต์แฮมตันนะครับแล้วก็ทำงานที่ร้านเสื้อผ้าในเมืองโบฟอร์ดแห่งนี้นี่แหละที่เซาท์แคโรไลนาเนาะตัวเธอเนี่ยมีความฝันครับเธอฝันที่จะเป็น Interior Designer หรือว่าเป็นนักออกแบบตกแต่งภายในมอลลี่เป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักเลยครับเป็นคนหน้าตาดีเป็นที่รักของเพื่อนๆนะครับเรียกว่าใครอยู่รายล้อมเธอเนี่ยเธอก็จะแบบมีความสุขไปด้วยนะคนที่อยู่รายล้อมก็จะรู้สึกแบบมีความสุขเหมือนมีออร่าแบ่งไปให้คนอื่นมอลลี่เองเธอมีแฟนหนุ่มด้วยนะครับที่คบหาดูใจกันได้สักพักหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทนีคุกเพียงแต่ว่าชีวิตของเธอครับแทนที่มันจะสามารถเดินไปได้ตามความฝันหรือว่าสวยหรูเนี่ยปรากฏว่ามันช่างสั้นเหลือเกินเพราะในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2019 เนี่ยตอนนั้นมอลลี่แล้วก็แฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อว่าแอนโทนีเนี่ยวางแผนครับว่าในช่วงกลางคืนวันเสาร์เนี่ยพวกเขาจะจัดงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆที่บ้านจากนั้นก็จะไปเที่ยวเกาะนะครับแห่งหนึ่งกับ the gang ที่มาปาร์ตี้ด้วยกันนี่แหละในงานวันนั้นครับนอกจากมอลลี่แล้วก็แฟนหนุ่มอย่างแอนโทนีเนี่ยเขายังมีลูกพี่ลูกน้องของแอนโทนีที่ชื่อว่าคอนเนอร์คุกครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าไมลี่อันแมนนะครับซึ่งเป็นแฟนของคุณคอนเนอร์คุกตอนนี้มี4คนแล้วนะอย่าเพิ่งงงนะรวมไปถึงจะมีเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของมอลลี่แล้วก็แอนโทนีเนี่ยเพื่อนเขาชื่อว่าพอลเมอร์ดักครับแล้วก็มีคนที่ชื่อว่ามอร์แกนโดตี้ซึ่งเป็นแฟนสาวของพอลดังนั้นทั้งหมดในงานปาร์ตี้ครับแล้วก็ทั้งหมดที่จะไปเดิมฉลองกันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3คู่รักแล้วก็6คนใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่แฮมทวนให้อีกทีหนึ่งเนาะคู่รักแรกก็คือมอลลี่ตัวเอกกับแอนโทนีแฟนหนุ่มคู่รักที่2ก็คือจะเป็นลูกพี่ลูกน้องของแอนโทนีที่ชื่อว่าคอนเนอร์คุกกับไมลี่อันแมนเนาะแล้วสุดท้ายก็คือจะเป็นเพื่อนนะครับเพื่อนสนิทของพวกเขาที่ชื่อว่าพอลเมอร์ดักกับแฟนสาวที่ชื่อว่ามอร์แกนโดตี้ครับทั้งหมด6คน สถานที่ที่จัดงานปาร์ตี้ก็คือบ้านของพอลพอลก็คือเพื่อนของมอลลี่กับแอนโทนีเนาะก็เพราะว่าพอลเนี่ยมีแบบฐานะร่ำรวยแล้วครับเขาก็มีบ้านแบบริมน้ำด้วยเมื่อถึงเวลาปาร์ตี้พวกเขาก็โหดื่มกันนัวเลยครับสนุกสนานสุดเหวี่ยงเลยเนาะวัยรุ่นด้วยใช่ไหมเพราะว่าแบบอายุแค่แบบ19ปีเท่านั้นเองนะครับก็แบบโอ้โหกำลังแบบช่วงพีคเลยนะครับวัยฮอร์โมนกำลังพุ่งพล่านก็ปาร์ตี้กันสนุกสุดเหวี่ยงคือเอาจริงๆแล้วครับอายุ19ปีแบบพวกเขาเนี่ยมันก็มีกฎหมายเกี่ยวกับการซื้อเครื่องดื่มมึนเมาอยู่เนาะซึ่งกฎหมายในรัฐนั้นตอนนั้นตามข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องดื่มมึนเมาได้แต่ปรากฏว่าคนที่ชื่อพอลครับที่เป็นเพื่อนของ2ตัวเอกของพี่แฮมเนี่ย ปรากฏว่าเขาใช้บัตรประจำตัวประชาชนของพี่ชายครับในการไปซื้อเหล้าเนี่ยจำนวนมากเลยนะมาดื่มในงานปาร์ตี้แห่งนี้หลังจากปาร์ตี้กันได้แบบสักระยะหนึ่งครับพวกเขาก็กำลังแบบมันกันได้ที่เนี่ยก็ คุยกันครับว่าโอเคหลังจากที่ปาร์ตี้กันที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวออกไปล่องเรือกันดีกว่าพวกเขาก็เลยเตรียมการครับไปนั่งเรือกันโดยเรือนั่นก็เป็นเรือของครอบครัวพอเนี่ยแหละอย่างที่พี่แฮมบอกนะว่าพอเนี่ยมีฐานะร่ำรวยมากๆแล้วก็มีเรือแบบประจำครอบครัวพวกเขาก็ไปนั่งกันบนเรือครับเป็นเรือ high speed เป็นเรือยอชต์เนาะแบบ high speed นั่งได้แบบ 5-6 คนเนี่ยสบายๆเลยแต่ว่าต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยยังอยู่ในอาการแบบมึนๆเมาๆอยู่เลยครับไม่พอเนี่ยพวกเขายังทำการแบกลังนะครับเป็นลังโฟมเนี่ยบรรจุเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแบบเต็มเลยครับเต็มลังเลยเพื่อไปดื่มกันบนเรืออีกโอ้โหเรียกว่าจะดื่มกันทั้งวันทั้งคืนเลยพ่อเนี่ยก็รับหน้าที่เป็นคนขับเรือด้วยตัวเองคือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่พอขับเรือเนี่ยโหเขามีอาการแบบมึนเมาอย่างหนักมากๆเรียกว่ายืนทรงตัวยังแทบไม่รอดครับแต่ก็อยากจะขับเรือแล้วก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน หลังจากออกเรือไปได้เวลาราวๆ ตีสอง ตอนนั้นพอแบบอาการดูไม่ดีมากๆครับเรือเนี่ยก็แบบแกว่งไปแกว่งมาเนาะแถมบุคลิกภาพของเขาเนี่ยคือเดิมเนี่ยพอเป็นคนสุภาพเป็นคนตลกตลกครับแต่หลังจากที่เหล้าเข้าปากเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนเราจะรู้ใช่ไหมครับเพื่อนเราบางคนนี่เรียบร้อยน่ารักเนาะเป็นคนสุภาพแต่พอเหล้าเข้าปากเปลี่ยนโฉมครับกลายเป็นอีกคนนึงเลยนะจนทุกคนงงว่าเฮ้ยนี่มันคนคนเดียวกันเหรอเขาบอกเหล้าเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างคนใหม่ขึ้นมาได้ใช่ไหมครับมันเปลี่ยนไปอีกคนนึงได้นะครับคือถ้าเรากินเหล้านะครับแล้วปล่อยให้เหล้ามากินเราเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยบางทีเราก็สามารถที่จะเทิร์นตัวเองเนี่ยกลายเป็นปีศาจได้เหมือนกันเช่นเดียวกับพอลครับพอวันนั้นเนี่ยจากที่พี่แฮมบอกว่าเป็นคนสุภาพตลกเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นคนอีกคนนึงเลยครับดูแทบไม่ได้สติเลยแนะนำให้ลูกพี่ลูกน้องของแอนโทนีที่ชื่อว่าคอนเนอร์เนี่ยก็พยายามบอกพอนะว่าเฮ้ยอย่าขับเลยหยุดเถอะไม่อยากให้แบบพอขับต่อไปแล้วเพราะว่ากลัวครับว่าเรือเนี่ยมันจะไปชนกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเกิดอันตรายกับทุกคนโดยคอนเนอร์บอกว่าเดี๋ยวเขาขอเป็นคนขับเรือได้ไหม แต่พอได้ยินคำพูดของคอนเนอร์เนี่ยเป็นไงครับโอ้โหโมโหครับโกรธขึ้นหน้าเลยเหมือนที่หลายๆคนก็มีประสบการณ์ใช่ไหมครับเราบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเมาแล้วเนี่ยแกเมาแล้วโอ้โหเพื่อนจะโกรธเลยนะครับโกรธแบบไม่มีสาเหตุบอกเฮ้ยไม่ได้เมามาหาว่าเมาได้ไงโหของขึ้นครับดูถูกทันทีพอครับเหมือนกันพอคอนเนอร์เนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยเมาแล้วขับเรือไม่ไหวหรอกพอก็โกรธครับแล้วก็ตะโกนเสียงดังเลยว่านี่มันเรือของฉันดังนั้นคนเดียวที่มีสิทธิ์ขับได้ก็มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นไม่เพียงเท่านั้นครับพอยังได้เดินไปหาแฟนสาวของคอนเนอร์ที่ชื่อว่าไมลี่และทำการกรนด่าเธอแบบไร้เหตุผลครับอยู่ๆก็ไปด่าแฟนของคอนเนอร์นะด่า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 ไม่พอสุดท้ายตบหน้าเธอไปด้วยครับนั่นทำให้เหตุการณ์ในเรือนี่โหมันวุ่นวายมากๆครับทุกคนนี่แบบแทบจะตีแทบจะทะเลาะกันก่อนที่ไม่อีกกี่นาทีต่อมาก็คือราวๆ ตีสองยี่สิบเอ็ด นาทีเรือก็เสียหลักครับแล่นไปชนกับสะพานนะครับเขาอย่างจังเลย และคนที่รับเคราะห์กลับกลายเป็นมอลลี่ครับผู้หญิงคนแรกที่พี่แฮมเล่าประวัติให้ฟัง ร่างของเธอเนี่ยกระเด็นตกลงไปในน้ำคนที่เหลือที่อยู่บนเรือเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บตามๆกันไปครับแต่พวกเขาเนี่ยเริ่มสังเกตว่ามอลลารีเนี่ยตกลงไปในน้ำทุกคนนี่ตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าตอนนั้นมันดึกมากๆ 2:30 ใช่ไหมครับน้ำนี่มันก็มืดจนมองไม่เห็นมอลลารีเลยว่าตอนนั้นเธออยู่ที่ไหนประกอบกับแรงกระแทกครับต้องบอกว่ามันชนกับสะพานเนี่ยแรงมากๆเลยนั่นอาจจะทำให้มอลลารีเนี่ยอาจจะนะครับหมดสติก็เป็นได้เพราะว่าพอกระแทกแรงๆแล้วตัวของมอลลารีนี่เมามากๆใช่ไหมครับพอโดนแรงกระแทกบางทีเธอสลบแล้วก็อาจจะจมน้ำลงไป ได้มีคนบนเรือคนหนึ่งครับรีบโทรแจ้งนายวันๆเลยนะเพื่อให้เข้ามา ช่วยเหลือนะครับแล้วก็ออกตามหามอลลารีรวมถึงตัวพวกเขาเองก็พยายามที่จะสังเกตนะครับดูรอบๆเผื่อจะมีสัญญาณชีพเนาะหรือว่าอะไรอาจจะมีอะไรบางอย่างแบบกระเพื่อมในน้ำพวกเขาก็อาจจะรู้ได้ครับว่ามอลลารีเนี่ยอยู่ตรงไหนทางด้านพอบางพอคือตัวการสำคัญเลยเนาะคนที่ขับเรือเนี่ยเขารีบโทรหาคุณปู่ของเขาทันทีครับหลายๆคนงงว่าเอ้าเวลาแบบนี้ทำไมโทรหาปู่เพราะว่าปู่ของเขาเนี่ยเป็นถึงทนายความครับที่มีชื่อเสียงมากๆในเมืองนี้นอกจากนี้พ่อของพอเนี่ยยังเป็นถึงอัยการชื่อดังในเมืองด้วยนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ครอบครัวพอเนี่ยแบบรวยมากๆเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงครับทุกคนบนเรือรวมทั้งตัวพอเนี่ยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนาะโดยมีพ่อแล้วก็ปู่ของพอเนี่ยคอยแบบเหมือนประกบแล้วครับที่เขาโทรหาเนี่ยตามไปประกบหมดเลยนะตั้งแต่สถานที่เกิดเหตุจนไปถึงโรงพยาบาล ได้มีพยาบาลคนหนึ่งครับได้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่าพ่อของพอเนี่ยมักจะเดินไปรอบๆตลอดเนาะแล้วก็พยายามคุยกับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่บนเรือในขณะที่พวกเขาเนี่ยอยู่ในการสัมภาษณ์กับตำรวจคือปกติเนี่ยตำรวจมาขอข้อมูลอะไรคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยคนอื่นจะไม่เข้าไปยุ่งใช่ไหมครับแต่พ่อของพอเนี่ยจะคอยเข้าไป interrupt ครับคอยเข้าไปสอดแทรกเข้าไปฟังมั่งเข้าไปช่วยพูดบ้างอยู่ตลอดเวลาเรียกว่ารบกวนการทำงานของตำรวจแต่ก็อย่างว่าแหละครับเป็นอัยการก็จะมีความรู้ใช่ไหมครับมีความเก๋าเกมอยู่ดังนั้นพ่อของพอรู้ดีครับว่าเขาต้องทำตัวยังไง กลับมาด้านการตามหามอลลารีบ้างก็ยังคงทำกันอย่างต่อเนื่องครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันมืดมากๆในตอนนั้นแล้วก็มันไม่มีสัญญาณใดๆของมอลลารีเลยหลังจากผ่านไปได้6วันครับในที่สุดร่างของมอลลารีก็ลอยขึ้นมาจากน้ำมีการพบศพของเธอครับผลการชันสูตรพบว่าเธอเสียชีวิตจากการบาดเจ็บอย่างรุนแรงนะครับก่อนที่จะจมลงไปในน้ำนั่นก็อาจจะพอเดาได้ครับว่าร่างของเธอเนี่ยน่าจะได้รับความรุนแรงจากการกระแทกในช่วงที่เรือเนี่ยชนกับสะพานนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเนี่ยหมดสติครับแล้วก็จมน้ำลงไปโดยที่ไม่ได้มีแบบสติพอที่จะตะเกียกตะกายขึ้นมาเลย ด้านพอเนี่ยแน่นอนถูกตั้งข้อหาขับขี่เรือในสภาวะมึนเมาใช่ไหมครับ อันทำให้ก่อเกิดอันตรายต่อร่างกายแล้วก็ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต อย่างไรก็ตามครับพอเนี่ยไม่ยอมรับข้อหานั้นครับ เขาทำการปฏิเสธแล้วก็บอกว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงอุบัติเหตุครับ ไม่ได้มีใครอยากให้เกิด ทางด้านแม่ของมอลลี่เนี่ยเธอก็พยายามที่จะต่อสู้คดี แล้วก็เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาวของตัวเอง เธอเนี่ยพยายามที่จะยื่นฟ้องนะครับคดีนี้กับพอว่าพอเนี่ยคือต้นเหตุในการเสียชีวิตของมอลลี่ รวมถึงฟ้องครอบครัวของพอด้วยนะครับ ที่ปล่อยให้พอเนี่ยต้องแบบเหมือนทำอะไรโดยขาดสติเนาะปล่อยให้พอไปซื้อเครื่องดื่มมึนเมามาจัดปาร์ตี้แถมยังใช้เรืออีกนะครับในช่วงที่มึนเมาโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเลย ดังนั้นครอบครัวของพอก็ควรที่จะรับผิดชอบด้วย นอกจากนี้ครับตัวพอเองยังมีอีกหนึ่งความผิดนะนั่นก็คือการละเมิดกฎหมายในการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งที่ตัวเองเนี่ยอายุยังไม่ถึงกำหนด ซึ่งตามที่เล่าไปครับเขาใช้บัตรประชาชนของพี่ชายเขาในการซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล่านั้นนั่นเอง แม่ของมอลลี่ก็เลยทำการฟ้องร้านสะดวกซื้อร้านนั้นด้วยนะครับที่ไม่มีการตรวจสอบให้ดี ไม่ได้เช็คให้ถี่ถ้วนนะครับแล้วก็ยอมขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จำนวนมากให้กับพอลซึ่งพอลกับพี่ชายพอลเนี่ยเอาจริงๆ ถ้าสังเกตบัตรประชาชนดีๆเนี่ยหน้าตาไม่ได้เหมือนกันเลยนะครับ เรื่องราวนี้ก็ทำการต่อสู้ครับทางด้านกฎหมายเนาะแล้วก็มีการดำเนินคดีในชั้นศาล แต่แล้วครับได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นคือในวันที่ 7 มิถุนายน ปี 2021 นะครับที่ผ่านมาปีที่แล้วนี่เองหรือว่า 2 ปีเศษๆจากเหตุการณ์มอลลี่ตกเรือไปเนี่ยระหว่างที่ทุกคนกำลังสู้คดีกันอยู่เนาะตอนนี้ศาลก็เรียกมาต่อสู้คดีกันบ้าง จู่ๆครับอเล็กซ์เนาะอเล็กซ์คือพ่อของพอนะครับได้พบร่างของแม็กกี้ภรรยาของเขาและก็ตัวพอเองครับที่เป็นลูกชายของเขาเนี่ยถูกยิงอยู่ในบ้านของตัวเองเมื่อคุณอเล็กซ์ครับคนที่เป็นพ่อเนี่ยเห็นก็รีบโทรแจ้งนายวันๆครับเขานี่แบบตกใจเป็นอย่างมากแล้วก็กระวนกระวายเป็นอย่างมากคือในตอนที่แจ้งเหตุเนี่ยเขาได้ตะโกนเลยนะครับคือพูดกึ่งตะโกนเลยว่าเขาพูดว่าผมต้องการเจ้าหน้าที่ตำรวจและรถพยาบาลเดี๋ยวนี้ภรรยาและลูกของผมถูกยิงนี่คือสิ่งที่เขาโทรแจ้งนายวันๆตอนนั้นนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปยังที่เกิดเหตุเนี่ยพวกเขาก็พบว่าพอเนี่ยถูกยิงหลายครั้งเลยนะครับด้วยปืนลูกซองในขณะที่แม่ของพอเนี่ยถูกยิงด้วยปืนคนละประเภทกันนั่นก็คือปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัตินั่นเองได้มีการพยายามสืบสวนดูนะครับว่ามีผู้ต้องสงสัยในคดีนี้หรือเปล่าแต่ก็ไม่มีหลักฐานใดครับที่สามารถที่จะชี้โยงไปยังบุคคลที่น่าสนใจได้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ความสนใจไปยังคดีคดีหนึ่งนะซึ่งเป็นคนละคดีกันแต่ว่าคดีนั้นเกิดขึ้นในปี 2015 ครับในคดีนั้นได้มีเด็กวัยรุ่นอายุ 19 ปีถูกสังหารโดยคนร้ายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสตีเฟน สมิธนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตั้งข้อ สันนิษฐานนะครับว่าเฮ้ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้นะก็คือพูดง่ายๆก็คือเขาสงสัยว่านายสตีเฟนสมิธเนี่ยอาจจะเป็นคนก่อเหตุคนเดียวกันกับคดีการสังหารพอแล้วก็แม่ของพอนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดนะครับว่าทำไมเขาถึงพยายามที่จะเชื่อมโยงทั้งสองกรณีนี้เข้าหากันเนื่องจากคดีนี้ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะครับดังนั้นแบบข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเผยแพร่กันมามากทางด้านครอบครัวของมอลลี่บ้างยังจำมอลลี่ได้เนาะก็ได้มีการส่งจดหมายครับแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของพอด้วยโดยจดหมายนะครับก็มีเนื้อความประมาณว่าครอบครัวบีชเนี่ยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวเมอร์ดักตลอดช่วงเวลาอันเลวร้ายที่เราต้องสูญเสียลูกสาวอันเป็นที่รักไปเราก็ต่างสวดภาวนาให้ครอบครัวเมอร์ดักพบกับความสงบใจได้จากเรื่องดังกล่าวสำหรับการสูญเสียที่น่าเศร้าครั้งนี้เราหวังอย่างจริงใจที่สุดและพร้อมให้ความร่วมมือในการหาผู้กระทำความผิดในอาชญากรรมครั้งนี้มาลงโทษให้ได้นี่ก็เป็นข้อความนะครับหรือว่าเป็นสารจากจดหมายของครอบครัวบิชหรือว่าคุณแม่ของมอลลี่แหละคือเขาก็เหมือนลักษณะว่าต่อให้เป็นศัตรูกันเนาะในการแบบฟ้องศาลกันเนาะในกรณีของคดีของลูกสาวเนี่ยแต่ในตอนนี้ครับตัวพอลเองคนที่เป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยก็ได้จากโลกนี้ไปแล้วเนาะด้วยการถูกสังหารเหมือนกันนะครับซึ่งจนปัจจุบันก็ยังตามตัวไม่ได้นะว่าคนที่สังหารพอแล้วก็แม่ของเขาเนี่ยเป็นใครแต่อย่างน้อยๆครับครอบครัวบีชเขาก็เหมือนแสดงสปิริตนะครับในการบอกว่าเขาก็หวังว่าการสูญเสียครั้งนี้มันจะทำให้แบบครอบครัวเมอร์ดักเนี่ยสามารถหายโศกเศร้าได้อย่างรวดเร็วคือพวกเขาเข้าใจดีครับว่าการสูญเสียคนที่เป็น ที่รักไปของครอบครัวเนี่ยเป็นยังไงเนาะดังนั้นเขาสูญเสียลูกสาวมาก่อนดังนั้นเขารู้ดีครับว่าการสูญเสียลูกชายไปเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดมากๆอย่างไรก็ตามครับได้มีการตั้งข้อสมมติฐานมากมายในคดีด้านหลังเนาะหลายๆคนก็เชื่อว่ามันอาจจะมีครอบครัวบริชเนี่ยครับอยู่เบื้องหลังเป็นการแก้แค้นนั่นเองซึ่งก็มีหลายๆคนเชื่อแบบนั้นเนาะหลายๆคนเนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะเป็นฝีมือของอเล็กซ์ครับอเล็กซ์ก็คือคุณพ่อนะคุณพ่อของพอเนี่ยเป็นการแบบเหมือนวางแผนอำพรางนะครับสังหารภรรยาตัวเองแล้วก็ลูกชายซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการสันนิษฐานหรือว่าเป็นถ้าพี่แฮมพูดได้ถูกก็น่าจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดแหละครับซึ่งคนที่แบบเสพข่าวหรือว่าอ่านข่าวเนี่ยเขาก็คิดกันขึ้นมาเองแล้วก็พยายามที่จะแบบรวบรวมข้อมูลมาสนับสนุนเหตุผลของตัวเองเนาะอย่างไรก็ตามครับถ้าเป็นในเชิงของกฎหมายในเชิงของตำรวจเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการสรุปความนะครับของคดีนี้และคดีนี้ก็ยังไม่ได้ปิดตัวลงและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวที่พี่แฮมนำมาเล่าให้ฟังนั่นเองก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเรื่องราวแรกหรือว่าคดีแรกของมอลลี่เนี่ยมีความคล้ายคลึงนะครับกับคดีของคุณแตงโมเป็นอย่างมากเลยเนาะเพียงแต่ว่าตอนนี้คดีของคุณแตงโมเองเนี่ยก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับก็ยังคงมีปริศนาแล้วก็มีความจริงพี่แฮมเชื่อว่ามันมีความจริงที่ถูกซุกซ่อนอยู่อีกเยอะเลยเนาะก็น่าแปลกเหมือนกันครับที่ จนถึงทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่แท้จริง และผู้กระทำความผิดที่แท้จริงเนี่ยคือใครกันแน่ ก็หวังนะครับคาดหวังอย่างยิ่งเลยนะครับ อยากใจจริงเลยว่า อย่างน้อยๆเนี่ยก็อยากให้คุณแตงโมเนี่ยได้รับความยุติธรรมนะครับ อยากให้ความจริงทั้งหมดเนี่ยมันปรากฏขึ้นมาเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกๆคนที่รักคุณแตงโม ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็อยากให้คุณแตงโมเนี่ยได้รับความยุติธรรมแล้วก็พบกับความจริงได้เร็วๆ ยังไงก็หวังว่าเราจะได้ฟังข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวคดีของคุณแตงโมในสักวันหนึ่งเนาะว่า ที่สุดแล้วความจริงคืออะไรกันแน่ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่เราแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครฟังแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้กำลังใจพี่แฮมก็ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงครับ สามารถที่จะ สนับสนุนพี่แฮมนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจพี่แฮมโดยการเลี้ยงกาแฟพี่แฮมได้ที่เว็บไซต์ของ buy me a coffee /ทัชพลเดี๋ยวพี่แฮมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้า จะพยายามไม่อู้ จะพยายามไม่ขี้เกียจนะครับ แม้ว่าตอนนี้งานเยอะเหลือเกินครับ เมื่อคืนนอนตี 4กันเลยทีเดียว แต่ก็มีแรงครับในการที่จะอัดนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีครับ แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะ สวัสดีครับ